ดูสภาพหนูดิ
ทุ่งปอเทืองที่ฟาร์มสมฤทัย บ้านสวน ให้อาหารปลาเธอเหลือแต่จอกแล้วแหนหายไปหมดแล้ว
นี่มันลอยขึ้นมาเนี่ยลมพัดเหรอ
ก็เล่นน้ำกันเมื่อวานอะ วันนี้ไม่เล่นนะฝนจะตกอะ
อุ้ยพี่ตกแล้วมึงหนูไม่ทันเด้อ
ตกแล้วเหรอ มามืดเลยฝน
ตกมันก็ดีนะน้องดีกูว่าช่องแพตกแล้วอ่ะ พี่มันไล่มาแล้วเนี่ยพี่มันไล่มาแล้ว
จะตกแต่เราหาโทษที่เก็บโทรศัพท์ก่อน
เสื้อกันหนาว
ทำไมล่ะ
หนูเพิ่งซัก
เอาซักใหม่ได้ เอามาไปฟัง
พี่ของหนูจะแห้งต้อง2 วัน พี่มันไล่มาแล้วอ่ะ
มันตกเหรอบีมันไม่น่าตก
พี่ดู
โต มึงหาถุงปุ๋ยใส่เถอะ
โอ้โหดู เนี่ยเกถ่ายสวยเลยเนี่ย
ฮะ เดี๋ยวหาถุงก่อน อุ้ยสวยว่าลู่ลมตรงเนี้ย
สาวถ่ายให้เกดหน่อย
ไม่ต้องไม่มีใครถ่ายกูได้เลย
กล้องมานี่หนูถ่ายให้กล้องหนูนี่มาใครจะถ่ายอ่ะ
หนูไอเกดน่ะ
พี่เกดมา
เกดเอาให้ไอ้บีมถ่ายให้ ฟาร์มอยู่นี่
ใครเรียกวะ
พี่นาฏ
พี่เกฟ
มันมืดเมฆอะ
เกดถ่ายให้
ถ่ายเป็นเปล่า
นู่นถ่ายให้บีมบีมถ่ายให้เกดหน่อย
ไม่ได้แก้ พี่เกฟ
เหมือนคนแก่เลย
สวย
เนี่ยรูปนี้ก็แอบ
เออ